สวัสดีครับอยู่กับป้าดำครับ วันนี้มาอัปเดตรถมือสอง
ครับผม
ป้ายิ้มหรือยัง
อ๋อลืมโอ้ ยิ้มก่อนแล้วก็หยิบโอ้ลืมยิ้มอ๋อเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
น้ำดื่ม เอามาอีกโอเค
ยิ้ม แล้วก็ค่อยหยิบ
โอเคครับ
เมื่อกี้ลืมโทษทีครับผม
มีน้ำดื่ม
น้ำดื่มบริการฟรี
กาแฟด้วย เอากาแฟ
กาแฟก็ฟรีมีมาม่าด้วย เดี๋ยวมาม่าหมดเดี๋ยวไปเอามา ฟรี
โอ้ป่าชาติก็มานะ
ครับชาติเจริญทรัพย์ก็มา มาทุกช่องแล้วมั้ง ครับกาแฟ
โอเค
พาไปดูรถแปลกมา รถแปลก
คลิปนี้พามาดูรถเข้าใหม่ครับที่ร้านช่างดำ
รถแปลกรถแปลก
รถแปลก
โฟตอน
โฟตอน
125,000 บาท
125,000 บาท
ได้อะไรบ้างมาดู เครื่องดีเซล ยางใหม่4เส้น
ยางใหม่
ครับถังน้ำมันสแตนเลส
คันนี้เป็น4ล้อ
4ล้อกลาง มีลิฟต์ด้วย มีลิปสติกด้วย เคยเห็นไหม
ช่วงยาวมากเลยครับ
ช่วงยาว3เมตร8มั้ง3เมตร7
เป็น4ล้อ4ล้อใหญ่ไหมปะ ใหญ่หรือกลาง
ก็4ล้อกึ่งใหญ่นะ
กึ่งใหญ่เนาะมันยาวมากเลย รีบให้มันขึ้นลงใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ มาดูรวมๆครับสวยอยู่นะ
เดินดูก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเอาลิฟต์ไปได้ก่อน
สวยงาม โอ้เพิ่งเคยเจอครับรถยี่ห้อนี้ โอ้ภายในครับ ใช้ได้นะ แต่เครื่องไม่รู้หน้าตาเป็นยังไง
ได้แล้วเนี่ย มาเบิ้ง
ลงได้แล้ว
เป็นไง ชอบไหม เฉพาะลิฟต์นี่เกือบแสนนะจ๊ะ 70,000ทำไม่ได้นะครับ ดูได้ นี่เป็นไงล่ะ นี่เห็นไหม แปลกไหมเนี่ยเคยมีไหมเนี่ย
แล้วเวลายกล่ะครับ อ๋อ อ๋อมันยกขึ้นแบบนี้เนาะ
ใช่
แล้วเมื่อกี้มันพับอยู่เหรอครับ
มันพับอยู่มันจะมีเดือยล็อก
อ๋อต้องล็อกไว้
ทำให้มัน พับได้ ทำมันขึ้นแนวดิ่งได้
แต่ถ้าเราปลดล็อกก็ยกอย่างนี้เลย
ใช่
โอ้
ขนของขึ้นพวก ร้านเชียงกงพวกอะไรเนี่ยจะชอบ
ครับ
ถ้าเราต้องการให้มันพับแล้วก็เอานี้ขึ้น
ตัวนี้ขึ้น
เดี๋ยวมันก็จะพับขึ้น เห็นไหมเดือยมันจะล็อก
อ๋อมันจะงัด
มันจะงัด
โอ้นี่ตัวนี้มันจะงัดเนาะนี่ โอ้ ถ้าเราจะยกก็เอาไอ้ท่อนนั้นออก
ใช่
พับออกนะครับ
เครื่องคัมมินเครื่องสวยมาก
เครื่อง
เครื่องคัมมิน หัวก็ยกง่ายด้วย
คัมมิน
เครื่องยกง่ายเครื่องดีเซลนะครับ
แอร์เย็นไหมครับ
พวกนี้เครื่องที่เป็นพวกเครื่องเรือรบหรือว่าพวก เรือเครื่องเรือพวกอะไรพวกใช้พวก
ครับ เคยได้ยินอยู่
เครื่องคัมมินพวกไอ้เครื่องเจาะบาดาลอะไรเงี้ย
เครื่องรถเกี่ยวเลย
ใช่ รถเกี่ยวเครื่องเจาะบาดาลอะไรเงี้ยครับใช่ตรงนี้ นี่ดิ้นดิ้นขึ้นมาเลย
โอ้ เครื่องดีเซล
เครื่องดีเซล คัมมิน ติดเครื่องดูไหม
ครับ โอ้นี่ครับคัมมิน
เครื่องทนมาก
กี่แรงครับป่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่ากี่แรงนะ
มันมีเล่มไหม
2,400 ซีซีนี่
คันนี้มีเล่มไหมครับพร้อมเล่มเลย
มีเล่มพร้อมเลย ครับผมพร้อมเล่มพร้อมโอน
แอร์เย็น
พวงมาลัย power แอร์เย็น
โอ้ โอ้เสียงนิ่มเลยครับ
เทอร์โบด้วย
เทอร์โบเทอร์โบ
เข้าเกียร์ง่าย ครับสนุก ตัวนี้มีจุดอ่อนตรงที่ว่าตอนนี้แหนบมันหักอยู่
อ๋อแหนบหัก
แหนบหน้าหัก
ฝั่งไหนครับ
สองฝั่งเลย
สองฝั่งเลย
ก็ถ้าซื้อไปใช้ก็ต้องไปเปลี่ยนแหนบก่อน แหนบหักสองฝั่งเลย เพราะเวลาเราขับเวลาลงหลุมมันจะดิ้นดิ้นดิ้นนิดหนึ่ง
ครับ
ค่ะน่ารัก
เนี่ยดูรถกับราคาครับถือว่าถูกมากเลยนะ
ภายในสวย
สภาพดีมาก
ครับ
นี่ครับ
ภายในยังกับรถป้ายแดงเลย ตอนแรกก็จะซื้อมาใช้เนี่ยแต่ว่าหน้างานก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ มันมีสองคันขายไปแล้วคันหนึ่ง
คันแบบเดียวกันเลยใช่ไหม
แบบเดียวกัน
อ๋อ
ปีเดียวกันรุ่นเดียวกัน สีหน้าเพื่อนสภาพใกล้เคียงกัน
มียางอะไรด้วย
ยางอะไร ครับผมพร้อมใช้แต่ว่าต้องไปเช็ค ไอ้แหนบมันนิดหนึ่ง
ครับ
เปลี่ยนแหนบ
แล้วพวกนี้ก็ยังมีเนาะเครื่องขาย
เครื่องยังมีเยอะ
เครื่องเกียร์
มีเข้ามาเรื่อยๆเยอะแยะ
เห็นฝั่งโน้น ฝั่งโน้นมีอะไรบ้างครับ
อันนู้นก็อะไร
เนี่ยที่คลุมไว้ก็เครื่องเกียร์นะครับ
ยนต์ ใช่เครื่องหมดเลย
โอ้มีชั้นวางอะไรด้วยครับ
ใช่
ปลาแบบนี้แพงไหมครับพวงมาลัย
นะ พวงมาลัยตัวละ300 500
ตัวละ300
300 500มี300 500
500ตัวไหนครับ
500ตัวที่จับนั่นแหละ
ตัวนี้เนาะ300
อันนี้500
500
ถ้าเป็นขี้เลหน่อยก็300
อ๋อนี่นะเล็กๆแบบนี้
ใช่ ประมาณนี้
โอ้โหนี่คอนโซลอะไรอย่างสวยเลย
โซนของไอ้ ดีแม็ก
ดีแบ็ก โอเค
เดี๋ยวนี่รถใช้งานเอง
อันนี้ล่ะ
รถใช้งานเอง
อันนี้ไม่ขายแล้วครับ
นั่ง
ไม่
รถมรดก
อ๋อ
เขาจะมีประจำอู่เนาะ
ใช่มรดกตกทอด ครับ
คันนี้เนาะ
อันนี้
ทาทา
ทาเครื่องไม่ติดแต่ขายอยู่
เครื่องไม่ติด
40,000
มันเป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่อง CNG
CNG
ครับบางคนก็ ซื้อเอากระบะมัน
สวยมากเลย
แต่ตอนนี้ผมจะเอากระบะมัน
ปาร์คแยกขายไหม
แยก
แยก
ครับ กระบะมันเดี๋ยวนี้ 20,000 เลยนะ
กระบะ 20,000
ครับผม
โอ้โห
ไปถามของไทยรุ่งกระบะเงี้ย 45,000
อ๋อ
ของบริษัทไทยรุ่ง
อันนี้ปาจะเอาเองหรือว่า แยก
ก็แยกก็ได้ใครซื้อก็เอาแต่ขาย 20,000
อ๋อ
ใครอยากได้ก็เอาไป
20,000
20,000
ทางคัน 40,000เนาะ
ทั้งคัน 40,000
สภาพสวยมากเลย
สวยยาง
เนี่ย
สวย
ไม่มีบุบเลยนะ
คืออยู่ตอนนี้
สวย
มีเล่ม
เดี๋ยวดูข้างหลังเลย
เนี่ยกระบะ 20,000
โอ้บังฝุ่น
สระบุรี
เอาไปเช็คน่าจะติดเนาะป่ะ
น่าจะนะ
น่าจะเลย เนี่ยสวยมาก โอ้สภาพเต็มมากครับ 40,000 บาท เฉพาะกระบะ 20,000 โอเค อันนี้อะไรครับอ่ะ
อันนี้ 40,000 45,000
Honda
งูเห่า
งูเห่า
45,000
45,000 ขับได้เลย
ครับได้
โอ้
มีเล่ม
มีเล่มด้วย
ครับ อันนี้ 39,000ไอตี้
ไมตี้ 39,000
ใช่ จ้า
ไมตี้แคปนะครับ
ครับผม
ดูตัวนี้ 45,000 แอคคอร์ด
อันนี้
ไมตี้ 39,000
ได้
โอ้ แค่ตึ๊บเลย โอ้มารอบนี้ป่าดำมีรถขายหลายคันครับ ข้างหน้าก็มีนะเดี๋ยวพาชมในคลิปหลังครับ
พวงมาลัย power อีกต่างหาก
พวงมาลัย power
39,000
39,000พร้อมเล่มเลย
พร้อมเล่มเลย
ภายในก็ โอเคนะ เครื่อง 2L
ใช่ พวงมาลัย power
power
39,000น่าใช้อยู่ ใช่ อันนั้นก็ 50,000นั่น
คันไหนครับ
ไมตี้นั้น50,000
ไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้
39,000คันนี้
มัน50,000
คันนี้50,000
ใช่
คันนี้ก็แคปเหมือนกันนะครับ
ใช่50,000ตัวนี้ติด 50,000ตัวนี้ไม่มีชุดโอน ใช่ตัวนั้นมีชุดโอน
คันนี้ก็ power ครับ
อันนี้ power เหมือนกัน 50,000
50,000
ไม่มีชุดโอน
คันนี้มีพวงมาลัย power
ครับ
โอ้ตัวถังก็สวยนะ
ครับ 39,000
สวยอยู่ตัว อันนี้
ใช่ ครับผม
กระบะไม่ผุ โอ้มีกันชนโอ้กันชนคลาสสิกมาก เนี่ยฝาท้ายแบบสวยๆเลยครับ โอ้โห50,000 บาท
ได้แล้วป่ะ
เดี๋ยวดูภายในนิดหนึ่ง โอ้ภายใน โอเคเลย45,000 ซีวิก ขับได้เลย
ขับได้
พวกนี้มันใช้น้ำมันอะไรครับ
ใช้น้ำมันเลย
เบนซินหรือเปล่า
เบนซิน
อ๋อ
45,000ขับได้
โอ้ภายในก็สวยนะ
ได้นะ ราคาทำมอเตอร์ไซค์ 45,000
ซีวิก ถ้าไทยคันหนึ่งครับ คันนี้ติดไหมครับ
ราคา อันนี้ไม่ติดไม่มีเครื่องครับ
ไม่ติดเหมือนกันอ๋อไม่มีเครื่อง
ครับ ขาย30,000
30,000
ทั้งคัน
ไม่มีเครื่อง
ใช่30,000 ขายแยกอะไร ทำเป็นอะไร
ใครสนใจปลาดำมีเครื่องขายอยู่
มี ยางก็โอเคนะ
30,000 บาท
ครับผม
แต่ตัวถังก็สวยนะ
บอดี้ก็สวย
บอดี้สวย
ครับ30,000บางคนเขาก็ซื้อไปเอากระบะมัน เอาอะไรมัน
มีคันไหนอีกไหมครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ตรงนี้ยังมีคันหนึ่งครับเป็น MG นะ เนี่ย เครื่องนิ่มๆเลย VTI
แอร์เย็น
Tech
มีสลูปด้วย
มีซันรูฟ ตัวนี้ป่าดำเปิดที่ เท่าไหร่นะครับ
25
12.5 125,000 บาท
มีสลูปด้วย
มีซันรูฟ แอร์เย็นพวงมาลัย
นี่สลูปเปิด
power
สลูปเปิดละ แอร์เย็น พวงมาลัย power
มาปิดให้ดูนะครับ
กระจกไฟฟ้า
เขาเอาไว้หัวออกไปแล้วครับ
เอาไว้ให้หมามัน ชมวิววันนี้รถคนรวย เอาไว้เลี้ยงหมา
ปิดตัวนี้ให้ดูครับ
ฮะ
ปิดตัวนี้ให้ดูโอ้อย่างนี้ เอาไว้รับแสงเนาะมันจะได้ไม่มืด
ก็ ใช่ก็บางคนก็
เนี่ยเปิดเฉพาะไอตัวกันตัวนี้ออกมันก็สว่างแล้วเนาะ
ต้องการแสงเข้า ครับผม
ไม่ต้องเปิดสรุป
อันนี้ก็ติดไว้เท่ๆในเมืองไทยก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก มาต่างประเทศเขาอากาศเขาดีเปิด
แอร์เย็น
วิ่ง 50,000โล
ภายในก็สวยครับ
ครับผม 125,000 บาท
เบาะหนังด้วย
เปิดได้จ้ะ หลังน่ารัก สาวๆขับก็จะดูดี
MG
นี่ก็เปิดได้
เขาใส่น้ำมันตรงไหนครับ
ใส่น้ำมันด้านข้าง
ฝั่งขวาเหรอ
ไม่รู้ฝั่งไหนหรอก
ไหนอ่ะโอ้นี่
ยังไม่เคยเติมน้ำมัน ต้องมีที่เปิด
เดี๋ยวดูตัวนี้หน่อยครับ
ได้ เปิดดูได้ โอ้
ยางอะไรไม่แรง
อะไร ครบเลย ยังไม่เคยถอดมั้งเลย
อันนี้ก็มีตัวกัน
ใช่ ไปวางของได้ วางหมอนวางอะไรได้ ข้างในก็พอจะคุยกับเขาได้อยู่ เราอยากสวย
จกไฟฟ้า เกียร์ออโต้
ครับผม มีออโต้ มีสนุก ปี16
ปี16
ครับ 125,000 บาท
พร้อมเล่มนะครับ
พร้อมเล่ม
รถสวยๆราคาเบาๆ เครื่องก็เดิมๆนะป่ะ
เครื่องเดิมมันแต่สีเขาเคยสาดมาแล้ว
เครื่องเดิมเลย แต่ว่าสีอ๋อนี่ครับ
สีเคยทำมาแล้ว
ทำสีมาใหม่
ทำสีมาใหม่
ก็สวยนะราคานี้ก็ถือว่าถูกมากครับ
ถือว่ามีแบตเตอรี่ใหม่ด้วย
แบตเตอรี่ใหม่ให้ด้วย
แบตเตอรี่ก็สีเหลืองด้วย <laughs> ดูข้ามเหลืองหมดแล้วนี่เหลืองข้ามเหลืองนี่ก็ข้ามเหลือง ข้ามเหลือง ดำข้ามเหลือง นี่น่าจะทำล้อแม็กเหลืองด้วยนะคาดดำ
แม็กเหลืองด้วย
ล้อแม็กเหลืองเลยคือจะเท่นะ
<laughs> โอเคประมาณนี้ครับ
เท่ นะ สนใจก็ทักได้ครับ
สวยนะ น่ารักน่ารัก อะไรครับแหนบ
อะไร
เพลาโอ้โหเยอะมาก
พวกแหนบ อืม
เพลากลาง
อืม
เฟืองท้าย
อืม
เนี่ยที่คลุมๆนี่เป็นเครื่องยนต์หมดเลยนะครับ
ใช่
หลายโลก
อืม
เนี่ยมีแต่เครื่องเลยนะ ก็ต้องมาเลือกดูครับราคาก็ ไม่แพงครับ
อืม
ปลาดำใจดีครับ
อือหือ
ริปเปอร์
อืม ริปเปอร์
กรีดใบฝังปุ๋ยตราเง่า
อืม เออ
ตัวนี้นะ
ดูเอา 45,000
45,000
อืม
กรีดใบอะไรครับ
อืม
ใบอ้อยเหรอ
ประมาณนั้นอ่ะ
เนี่ยกรีดใบฝังปุ๋ย
ฝังปุ๋ยตราเง่าริปเปอร์ เขาใช้ยังไงมาผมก็ใช้ไม่เป็นหรอก
45,000ครับ ใหม่ๆเลยนะ
อืม
นี่ครับ
ใหม่ๆเลย
ใหม่กริบเลย
45,000 ซื้อมา70,000
โอ้นี่ สวยๆเลย อันนี้ก็อะไรนะครับ โอเคมารอบนี้ก็ ปลายเดือนมิถุนายนนะครับที่ร้านปลาดำ
ใช่แล้ว ปีอะไรปี67
ปี67
อือหือ
นะ
มาปีละครั้งมั้งเนี่ยมาเยี่ยมร้านช่างดำเมื่อก่อน
นานๆมาทีปลาดำไม่ค่อยซื้อรถเข้าครับผมเลยไม่ค่อยมา
กับ เมื่อก่อนมาเดือนละครั้งเดี๋ยวนี้มาปีละครั้ง
ก็
อืม
ดีครับมารอบนี้
ครับอืม
รถเยอะครับมีรถให้ดูเยอะนะ
อืมใช่
ก็ คลิปนี้ขอบคุณปลาดำครับที่พาชมนะครับ
มีโซลาร์เซลล์ครับผม ครับผม
ปลาดำมีอะไรจะฝากไหมครับเบอร์โทรที่อยู่
ขอบคุณ ก็ เบอร์โทรก็โทรมาก็0807281054หรือ
เบอร์เดิม
โทรมาไม่ติดหรือไม่มีคนรับก็ search Google มาที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์นะครับผมร้านช่างดำบุรีรัมย์
ครับ
มาที่นี่เลยนะครับผมเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผม
วันอาทิตย์ก็ไม่หยุดเนาะ
วันอาทิตย์ก็ไม่หยุดวันอะไรก็ไม่หยุดทั้งนั้นนะครับผม
ครับ
ทำทุกวัน ประมาณนั้น
มีทั้งรถมีทั้งธุรกิจโซลาร์เซลล์
มีโซลาร์เซลล์แล้วก็รถยนต์แล้วก็อะไหล่ยนต์
นะครับที่นี่ ครับ
นะครับพวก
แล้วที่สาขา2 ขออนุญาตถามถึงนิดหนึ่ง
เต็นท์ สาขา2ก็ตอนนี้ไม่มีคนเฝ้า
ไม่มีคนเฝ้า
ก็เลยปิดไว้ก่อน
ผมขออนุญาตเข้าไปดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้เนาะ
ได้
เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่สาขา2ในคลิปต่อๆไปนะครับ
เผื่อ
แล้วป๋ามีแบบที่จะเปิดอีกไหมครับที่สาขา2
ถ้าขอยังไม่มีโครงการ
ยังไม่มีเนาะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้ก็คือหยุดก่อน
หยุดก่อนเพราะว่าไม่มีคนเฝ้า
ครับตะกอนที่เคยเฝ้าร้านก็มาช่วยงานที่นี่
มาช่วยงานที่นี่เพราะว่างานที่นี่มันจะเยอะ
งานเยอะนะครับ
ครับผม
ส่วนมากลูกค้าก็จะมาที่นี่นะ
ใช่มาที่นี่
หรือว่าใครสนใจอยากไปดูก็มาที่นี่แล้วก็
มาที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปดูก็ได้
ค่อยให้
ครับผม
ตะกอนพาไปดูก็ได้
ได้
นะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณปาดำนะครับ
ยินดีครับผมขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามครับผม ขอบคุณขอให้มีความสุขทางเพศครับผม
เดี๋ยวถ้ามีรถใหม่หรือว่ามีโอกาสก็จะแวะมา
จ้าครับผม
อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับที่ร้านนี้
ยินดีครับผม
คลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ